นี่ก็เอาวุ้นแช่ตู้เย็นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะก็เย็นๆแล้วก็จะไปให้พ่อใหญ่กินก่อนนะคะ แบ่งเป็นสองจาน ได้คนละเก้าชิ้นพอดีกันนะคะก็จะไปพ่อใหญ่จานหนึ่งพ่อใหญ่ก็นั่งนั่งเบิ่งฟุตบอลนะคะไปพ่อใหญ่กินก่อนนะคะ แล้วไปพ่อใหญ่เลยนะคะ โอ้โอ้ แช่เย็นๆยังสิแซ่บนะคะ โอ้เปิดประตูขังข่อย ย่านเสียงมันดังออกมาย่านเมียหนวกหู จะไปให้กิน เฮ้ย อ้าว varsågod.
Oh.
Vilket land? England och
Island.
Island.
Yeah.
England กับไอซ์แลนด์แข่งกัน ให้เพิ่นกินก่อน Det är okej.
Mm.
Inte så sött, jag tar det lite socker.
Mm.
Går det bra?
Ja.
อืม บอกเพิ่นว่าอัน บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายเพราะว่าเพิ่นบ่มักหวานพ่อใหญ่นี่ กินได้แต่บ่หวานเจี๊ยบหั้นนะหวานพอปะแล่มแล้วสิกินหลาย แต่ถ้าหวานแห้งแล้วบ่กินนำเลยนะคะ แล้วก็กินอาหารของไทยน่ะกินอย่างๆกินหน่อยหน่อยมากนะคะหน่อยเมนูที่กินนะคะ บ่ได้กินได้ทุกเมนูนะคะ กินเป็นบางอย่าง มักหลาย เบิ่งทีวีปิดไฟ ตาแฮ่งบ่ดีบอกให้เปิดไฟเบิ่งปิดประตูขังไว้อีกต่างหากนะคะ นี่หม้องเก็บกระเป๋าแม่ใหญ่น้อย <laughs> พ่อใหญ่สั่งห้ามเอาไปไว้ห้องนอนเจ้าของพ่อใหญ่ให้เอามาห้อยไว้นี่นะคะ เวลาสิใช้จั่งมาหยิบเอาว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ต้องไปไว้ห้องเธอห้องเธอจักหยังเป็นหยังว่าซั่นเดะ มาไว้ตรงนี้ว่าซั่นว่าก็เลยมาห้อยตามใจคุณชาย นะเพิ่นก็กินของเพิ่นไปเดี๋ยวแม่น้อยก็จะไปกินของแม่ใหญ่น้อยคือกันค่ะ เก็บจานเบิดแล้ว แอแมท
Ja.
Jättegott.
Ja.
อืม เก็บจานเสร็จแล้ว อิ่ม นั่นแหละ แล้วก็เบิ่งนู่นนี่นั่นของเพื่อนเนาะ แม่น้อยก็จะกินของแม่น้อยแล้ว มาจ้ะกินวุ้นนะคะ วุ้นเราทำเองเย็นๆได้พูดละเก้าชิ้น อืม ครับ เย็นๆ หอม หอมมันขนุนบะหมี่บ้านเฮา น่าให้เบิ่ง พิมพ์ ล้างไม่ต้องล้างยากๆค่ะมันบ่ติด เปิดน้ำอุ่นใส่มันก็ออกไม่ได้กัด ใช้ตะตะแกรงไว้จังซี่ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ มันได้มาหลายอย่างเนี่ยมาหลายอยู่วุ้นพิมพ์วุ้น อันนั้น ขนาดกลางอันนี้ขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมด เก้าอันมันบอกเก้าหรือหกอันนี้ อันใหญ่มีหกพิมพ์นะคะ หมูซื้อมาให้นะคะฉันอยากได้ สิกลับแล้วหมูสัตว์ จะหาซื้อให้ทั้งหมูทั้งน้องทั้งเอื้อยนะคะเขาเอามาให้ผู้ละอย่างสองอย่าง อันนี้ก็ พิมพ์กุหลาบคือกันพิมพ์วุ้นแต่ว่าอันนี้มันสีอันน้อยมันสีนาฮักเป็นกระทัดรัดกระทัดรัดนะคะ อันนี้ก็ได้มาสาม นั่นอีก พวกนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะเพิ่งใส่ไปตัวนั้น ซื้อมาเพื่อไว้นะคะ แม่น้อย แม่น้อยบ่เก่ง เรื่องเฮ็ดกับข้าว แต่ว่าแม่น้อยอาศัยว่า เฮ็ดให้เจ้าของกินได้อะนะ ของบางอย่างกับ คิดเอาคิดว่ามันต้องใส่อันนั้นอันนี้แล้วก็ลองเฮ็ดไปเลยเฮ็ดมันก็ผัดได้ผลอยู่นะบ่ได้เทถิ่ม เป็นจังบุญอยู่ ใหญ่มักอยู่ คันเพิ่นบ่มักกินเนี่ย สังเกต เอาเข้าไปคำแรกเช็ดหน้าแบบสงสัยก่อน นั่นคือ บ่อยากกินต่อ แต่สิฝืนกินแต่ก็สิกินบ่หมด ก็สิกินได้ที่ปริมาณแบบบ่ให้เสียน้ำใจคนเฮ็ด แต่ถ้ากิน แล้วแซ่บ นางสิกินหมดจาน ฮ้อนๆจั่งซี้ กินเย็นๆมันจะมีแฮงมีแฮง ออกหวานนิดๆกำลังพอดีนะคะเพราะว่า ตัวกะทิเนี่ยมีหน่อยใส่ให้มันมีความหอมกะทินำแล้วก็มีความเค็มแปร่มๆออกมา มันจะชูรสให้ วุ้นเฮามันน่ากิน เคี่ยวถือตาลแน่ ตาลเชื่อม ถืออันขนุนเชื่อม หอม อากาศ สิบเจ็ดจุดห้าองศา อีกสิบนาทีห้าทุ่ม ในเบิ่งบอลก่อนเนี่ยเพิ่นดีใจแน่ มีบอลยุโรปมา พอได้คลายเหงาคลายหยังเนาะ หมด ได้อีกสองถ้วยหน่อย จะเอาให้ เอาไปฝากแม่ใหญ่วิวีกับผัวคนละถ้วยเอาให้เบิ่ง เปิดไฟก่อน อันนี้ใส่ อันนี้ใส่แต่ลูกตาล อันนี้มีแค่ กะทิกับอัน กับอันสละน้ำสละนะคะน้ำเฮียบอย ก็สิเทอันก็สิแคะออกแล้วก็สิใส่ถุงเอาไปให้เพิ่น ฝ้าเอาไปให้เพิ่นเลยคือไปบ่แวะใส่ไปบ้านเพิ่นแล้วฝ้าบอกเพิ่นเอาใส่ตู้เย็นมาใส่มันสิละลาย เพราะว่าวุ้นเนี่ยมันบ่ถือกันกับความอันเขาเอิ้นหยัง มันบ่ถือกันกับความร้อนนะคะ เก็บไว้ให้เพิ่นมื้ออื่น มื้ออื่นมันสิไว้ให้ไปหากินกาแฟ ขับรถกินลมชมวิวไป ไปขอกินกาแฟบ้านแม่ใหญ่ กินน้ำโซดาช่วงนี้ แม่ใหญ่ว่ามีหน่อยท้องบ่ดี ให้กินน้ำโซดาเอาเดี๋ยวแม่น้อยจะอัดคลิปอัน ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆคลิปเรื่องนั้นเรื่องนี้แน่เว้านั่นเว้านี่แน่เนาะเรื่องเล่าต่างๆนานาสาระนะคะ เดี๋ยวจะอัดให้อีกมื้อแลงก็สิอัด นี่อีกส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็พบพ้อกันไปเรื่อยๆนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ